โดย ผัวจะบ่อยู่บ่
ฮะ
ผัวบ่อยู่นะ
ไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว
อ๋อ
พอยน้อย
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว
เฮ็ดได้ได้นี่
สบายดีปะลุง
เอ
แกดบ่ได้ชนใจยังอะแกด
อ มื้อนี้ โต้สงสัยสิได้รับรางวัลอยู่มื้อนี้ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิดสมองสมบอนเอามามื้อนี้แล้วแหละแต่ว่ายังบ่กู้อยู่เนาะ ยัดเพิ่นรอให้ฝนผมว่ามาไล่เพิ่นจังสิกู้เนาะ เมื่อวานนี่นางร้อยมาซอย เกี่ยวนี่บ่ฮู้ว่าซอยเกี่ยวจนแล้วบ่หรือว่าจังใด เนาะ นี่ก็เข้ามาหาทาง อ่านางร้อยเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ ซี หลายคู่หลายคนก็ <coughs> ว่าว่า <coughs> อ่า เลิกช่วยได้แล้วว่าซั่นเอามื้อนี้หยุดซะบ่ สร้างกับเมียหยุดซะบ่ อ๋อหรือว่าพัก
ใช่
เออหาก็ขึ้น พัก พักตอนเที่ยง อ๋อทีมงานตัดมาเลยเนาะ
เกตอยู่คนเดียวแล้ว
ทีมงานตัดมาแล้ว
มาหาแกดได้ไหม ผู้ยาผู้ยามึงอะไรอะแกด
พากันมาแต่เฮิงเลย มาแต่เช้าหูบ่
บอกแล้วกินนี่
ฮะ
กะฮอดกินนี่
ว่าไปหากะหอดกีนี่เนี่ยใด
กี่ตัวไปชักกินนี่
ขึ้นไปเฮ็ดหยังก่อนน่ะ
จากแล้วอากาศเลย
เออ
บ่ได้ยอมเปิดประตู
ไป กี่ข้านปิดกี่ข้านเปิดประตูอีก บ่นางลอย
สบายดีบ่ล่ะ
โดย ผัวจะบ่อยู่บ่
ฮะ
ผัวบ่อยู่นะ
ไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว
อ๋อ
พอยน้อย
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว
เฮ็ดได้ได้นี่
สบายดีปะลุง
เอ
แกดบ่ได้ชนใจยังอะแกด
อ มื้อนี้ โต้สงสัยสิได้รับรางวัลอยู่มื้อนี้แม่กับลูก
อ่า ได้รับรางวัลอีกแล้ว
<coughs> รางวัลปลอบใจบ่จักเฮ้ย
แกดสิ
อืม รับรางวัลปลอบใจบ่จัก
พูดพูดเป็นนุ่งส่งให้ลูกก่อน
เออเอาลูกมาค้างไว้อยู่หั่น
เอาลูกมาขังไว้
นี่ค่อยไปเกี่ยว ไปเกี่ยวข้าวเช้านี่
ไผ
เฮ้ยปิดกัน
ไผไปเกี่ยวเขา
ยักแล้ว
มันจับทางตาเฮ้ย
จับตาลูกบอด
เนี่ยตา
คอยมาประทันเนาะ
อืม
ไอ้ที่เขาถามมากินนี้
บ่าวจอยกับบ่าวเวียงโอ้ บ่าวจอยพัฒนาขึ้นนะมือเนาะแต่งตัวดีแท้ว่า
โอ้
โอ้
เออ
ย
ไม่ได้เห็นแต่ดน มีราศีสง่าราศีขนาดเลย
ธรรมดาบ่จอยเนาะ
โอ้โห
ตัว
สุดยอดเลยบาดจอย ธรรมดาเนาะคนเรามันต้องมีการพัฒนาได้
ต้อง
แม่น
บาดจอย
มีการเปลี่ยนแปลง
แม่น
ต้องมีการเปลี่ยนแปลง เนาะ เสือนอกอีบ่นี่
ฮะ
เสือกับเสือนอก
โอ้ย
มีแต่ของนอกข้างนั้นบ่นี่ เอ้ยเอามาแบ่งคอยหน่อยกว่าได้แต่ของนอกแท้
นอกใช้นี่ บ่มีนะค่อยกับบ่มีดอกคันมีที่แบก
ใช่แต่ของนอกแท้เฮ้ย
โอ้ดีเนาะ
โอ้ย หมู่เราใส่ของนอกกันแซวสะอยู่เฮายังใส่ของในยังใส่ของเวียดอยู่บ่าวลาวนี่
โอ้ยบอ
เห็นยังก่อน
ผูกออกไปผูก
ไทย
นี่บุญมีนี่
อันนี้
นี่แหละนี่บุญมีนะจับ
เอ อ
ปักตา
เบิก
ตา
เออมันค้านบ่
แม่มันคันไป
เอาไปไว้ผูกหัวทางผูก
อันนี้นี่นี่ไม่ให้ดู ปากคือว่าแตกแล้วบ่แม่นเขียดที่เขาไปอยู่ได้แหละบ่นั่งลอย
น้ำบ่อาบ
หึ
แม่ก็บ่อาบลูกก็บ่อาบ
ลูกเขาอาบอยู่ดู
หัวก็บ่อาบ
เออมานั่งอยู่เตียงพี่ขึ้นมานั่งอยู่เตียงพี่ คอย
หัวก็บ่อาบ
ข้านยืนได้เฮ้ย เอาเอาลูกเข้าหาอีแหละบาทนี่
เอาสาไปกู้หาหน่อยมาจะไปปะลูกอยู่หาจะมาพี่สิ
อืม
บ่เลย จะปะลูกจะหาจะมา
พอแล้วบ่จบทีแล้วบ่
ยังแล้วใช้
เออมานั่งอยู่พี่ซะ
สิบเอ็ดนาทีหนึ่ง
เออหาได้สิบเอ็ดนาที
นี่ดิ มีแต่แลนไปใช่แลนไม่ถูกอยู่
ไป ไปไปทางใดมาแต่ทางใดนี่
มาแต่บ้านแล้วก็หามาเนี่ย
มาแต่ว่า
อ่าบ่ได้คันเข้าทางไหนบ่
ยังแล้ว
อ๋อ
เปิดที่แดงเกี่ยวพุ่นได้ปะ
บาทนี่นะ
เนี่ย
อ๋อ
นะนะ
อย่านั่งนั่งนั่ง
บ่าวลาวนี่บ่เกี่ยวแล้วสิกลับหลัง
กลับเลยบ่
อย่ากลับนะไปน้ำกันเราอย่า
มาแต่พุ่นบ่
บ่
กลับ
โอ้ยทางยากสิตาย
สิเข้าทางนั้นบ่ไปทางนี้
นี่นะ
รถใหญ่มันไปบ่อยากได้มันไก่มันโต
สงสารรถ
เออ กลับฝนตกเลยดิ
ว่าในกระบืนไป
สงสารรถ แม่นหยังดอกรถจักรใครได้เฮ้ยมัน ซอกหลีกได้
โอ้ยมันหลีกหันหลีกหนีก็แล้ว รถใหญ่ที่ ไปอมเลย อมไม่เลยเจ้าเอ้ย
ไป
นี่เด้บุญมีนี่
อ่
เดี๋ยวอมไม่ค่อยก็มี
ของมักแต่เก่า
า
ของมักอม
บุญเพ่งบ่ได้อาบน้ำจากมือเลย
มาไป
น้ำได้อาบอยู่บ่
อาบเลย
มื้อวานนี่นะ เกี่ยวข้าวซอยเขาแล้วอยู่บ่
แล้ว
แล้วบ่
ดอง
เออ อันนี้ได้แล้วอยู่บ่
โมเมน โมเมนเห็นนั่น
ยัง
นี่นะนี่อัน
YouTube เมื่อวัดเห็นเขาบอกแล้วเมื่อบัดย่าไปจัก
อันนี้เนาะอันนี้เกี่ยวแล้วอยู่บ่
แม่นบ่นางลอย
อ้า
แม่นบ่
โอ้ยจะพองเหลวคุณ
อย่า
กบลงใส่คงใส่ลูก
อย่าก้มลงมาต่ำหลาย
อย่านั่งนั่งนั่ง
เห็นหัวมันบ่จัก
ใครใครอยากลูกเห็นอันลูก
หัวมัน
หัวดำปื้อๆอยู่บ่จัก
วางอยู่
ไป ว้าวเดี๋ยว
<laughs>
เกาะหินยาว
<laughs> ตั้งว่านั่นอะไรเนาะคนแบบนี้ก็มี
มีอะไรเฮ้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 
เมื่อยเนาะคนแบบนี้
เมื่อยอิหยังอีกบาทนี่ เมื่อย ขับรถไกลหั่นแหละ
ไกลเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
โอ้ย
เห็นว่าเขายังไปนอนไก่ญี่ปุ่น
ว่าสิบ่เข้ามาหานางร้อยเลยได้
สิ
ปัด เอฟ ซี ก็ให้เข้ามาอยู่ หรือว่าในใดคือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ว่า เลิกช่วยได้แล้วว่าซั่นครอบครัวนางร้อยเนี่ย ไปช่วยคนอื่นบ้างเหอะว่าซั่น แนวใดนางร้อยว่าแนวใด ให้เลิกบ่ หรือว่าแนวใด บ่เว้าดูฮะ
ตายของถิ่นเลย
เว้าดู
เว้านะแม่บัดเรามาคือบ่อยากเว้าบัดอยู่แต่ซุข่อยคือมันหยังก็คือ
อ่ะ
อยากเว้าอยากหยังแท้
แม่นบ่ เออวังใดใส่กันเลยบ่เป็นปังเป็นปังเลยบ่
อืม
บัดบ่าวลาวมาแล้วให้แต่บ่าวลาวเว้าบ่
น้องลอย จะเป็นหยังเนี่ยนี่นะ
เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งแม่กล้องนะ
บ่ได้บ่ได้เป็นหยัง
บ่บ่าวลาวเว้าน่ะฟังอยู่บ่
นั่งอยู่
บ่ฟังอะไรกันยานะบ่หายกับของนะ
อ่า
อาลีลอย
ฮิ
บ่ยาก
คันบ่ฟังแล้วข้อยบ่ให้เด้
เออบ่ได้
คือได้
เจ้าก็อยากได้เพราะของลำลาวนะ
คือได้ยินนั่นอิหยังก็
พอแห้งเจ็บเอวนี่
เว้าใน เว้าในช่องบ่าวเวียงว่า
พอเจ็บเรื่องนี้
บ่นางร้อย
กินข้าวบ่ได้
เจ้าฟังข้อยเว้าเว้าในช่องบ่าวเวียงว่าเป็นหนี้ซะบ่ไปเซ็นแป้งนัวซะบ่
แม่
จ่ายเขาแล้ว
ยัง
เซ็นเท่าใดอะน่ะ
พัวเขาไปซิ
ผัวไปเซ็น
บ่พริกเด้อบ่มี
มักเพชรก็บ่มีอีก
บ่มี
อ่าเล ยังก็บ่มีบาทนี่
เดี๋ยวก็หอมลูกได้บัดนี้นะ
จักพันไปเซ็นเขาน่ะ
ที่เดตาบ่บ่
คอยบ่ฮู้
ทงใหญ่บ่
โอ้โห
ท้องน้อยๆหมดเลย
ลงหน่อยละ
<laughs>
ชื่อมาถุงหนึงอะกินได้จักมื้อ
ห้าพัน เออโทรกันที่ใส่เมื่อวานนี่บ่
แม่
ถุงสิบสามพันนะเบิ่ง
เออ
สิบกว่าพันเลย
ประมาณสิบกว่าพันถุงเดียว
เปลี่ยนไปได้พวกนี้เนาะแต่เก่าเขากินแป้งนัวแล้วเขานับเม็ดใส่ ตอน
เดี๋ยวนี้ชื่อมากินหลายกว่าเฮาอีกเดี๋ยว
แม่น ตอนอยู่เฮือนหลังอันเซน่ะนับเม็ดเอา
ห้าเมตร สิบเมตรหลายสุด
บัดนี้ได้ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ถอกโจกด้วยสิ
บวกหนึ่ง
อันผู้ผัวบัด
สองเสือใส่
ผัวก็บ่ย้านเลยบ่เมียใส่หลายๆแบบนี้หรือว่าผัวก็ใส่หลายคือกัน
บ่ผัวเราบ่ได้ใส่ลายดอกคันเห็น
บ่พูดว่า
เออ
เมียแล้วก็สิบอกเมีย
ตะกี้ว่าย้านใส่หลายแล้วย้านกระดูกผุกระดูกพังเพราะว่า ผมหล่นเพราะว่าไปอีก
อันนี้ผมเริ่มล่นเลยได้น้องลอยหัวฟูคือสิงโต
อย่าว่า อย่าว่าเริ่มหล่นมันหล่นที่บนหัวเลย
คือสิงโตเลยได้บัดนี้
เอฟซี
เจ้าว่าเจ้าว่าผัวเจ้าเจ้าว่าบ่ได้เฮ็ดฮอดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจับจักคุมื้อ เขาเบิ่ง
ไม่ได้เฮ็ดกิน
มีแต่ให้เมียนะเฮ็ดให้เบิ่ง
เอาเอาข่อยสิบ่เว้าดอกให้บ่าวจอยกับบ่าวเวียงเว้าซะข่อยสินั่งฟัง
ว่าบอกว่ายัง
นางลอยสิเว้าหยังอยู่บ่เอ้า
เออ บ่ดังโดย เราเฮ็ดกินอยู่บ่ผัวเจ้าเวลาไปการมา
บ่ได้เฮ็ดกินคอยแล้วเฮ็ดกิน
บ่เฮ็ด มีแต่เจ้าเฮ็ด
แม่
เออ
นวดอยากได้หยังเฮ้ยนี่
เป็นเป็นอะไรอันจึงมีแต่เจ้าเฮ็ด
อยากได้ไปแข็งมันว่าจะ
นวดแห้งๆแน่
ฮะ
บ่ได้
โอ้ย
เจ้าบ่ได้ใช้เราบ่
เป็น ใส่อยู่
ใช้อยู่
แห้งๆมีบ่าพี่คอไว้
หากเราบ่อยากเฮ็ด
โอ้ย
บ่เฮ็ด
เออ
มันเมื่อยบ่
มันเมื่อย
ไว้
อ้าวเพิ่นให้นวดบ่นวดบัดนี้
เมื่อยหยังอะน่ะ
เมื่อยแต่เฮ็ดเวียกนี่แหละ
เอาบัดผู้อื่นเนี่ยจะบ่ได้เฮ็ดเวียกว่าซะ
เฮ็ดคือกัน
ฮะ ผู้อื่นก็เฮ็ดคือกันเขาก็ยังอ่าบ่ได้ว่าถึงขั้นว่าเมื่อยจนบ่อยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
นั่นนี่ไปตักน้ำน้ำใช่
เดี๋ยวผู้ชายเขาบ่ได้เฮ็ดกินเด้
ฮะ บ่คือทางเฮาบ่
ทางเฮาก็บ่ค่อยเฮ็ด
นี่ดิ
ทำ
ว่าจะพูดว่าเพิ่นนี่
โอ้ย เฮ็ดเบิดนั่นแหละเนาะก็มีแนว
เฮ็ดเฉยเมียแน่
เมียซอยก็จังซอยเฮ้ย
แนวเฮ็ดกินน่ะบ่อยากเฮ็ดบ่เจ้าก็
อืม
โอ้ยลูกศิษย์ไอ้เกิ่งเป็นลูกศิษย์เจ้าซะนี่
คัน
บ่เคยได้
บ่ยาก
เออ
ยาก มันบ่แซ่บสบาย
อย่าเฮ็ดน้องกู เที่ยวมัน
อ่านั่นติดดินโอ้ยคาปอง
เออ
เราก็สิบ่เว้าหยังอะดีแล้วคำเฮาบ่ถามอันนี้น่ะ ถ้าว่าอยู่แต่ก็จุ่มข่อยนั่นนังเทื่อเราก็เว้า
อ่าเว้าออกมาโลด เพิ่นเว้าออกมาแล้วเนาะเพิ่นคิดเออเพิ่นคิดว่าเมื่อ เรื่องนี้ความนี้เพิ่นก็สิเว้าออกมาเพิ่นก็สิเล่าออกมา ก็สิยาวแล้วบาด
<laughs>
คันเราถามต่อนี่แฮ่งยาวแล้วบาดนี้
บ่ต้องลอยเว้าได้ไหม
บ่ได้เป็นคนเก่าเลย
คำขึ้นแล้วทำพวก
ไปอย่าเที่ยวทม
นี่ไปเกี่ยวเขาอีก เอามันเพลงเอาน้อง
ใช้ยางมัดผมนะเบิดแล้ว
ฮะ
ยางมัดผมนะเบิดแล้ว
ยัง
คือบ่มัดมา
มีอยู่ครับบ่มันนะ
มัน
หยิบเกือบเลยเสียไปแล้ว
ประมาณ ยังนะ
สิไปเกี่ยวบ่บ่มีผู้เอาลูกก็สิไปเกี่ยวบ่
ช้านะ
มันเพ่งแล้วเอาน้องค่ะ
สิเอากุ้มบ่
ครั้ง
ขังไว้
เอาไว้
เช้านี้คือบ่ขังซะ
คอกฮะฮะ
เช้านี้คือบ่ขัง
เขาเนี่ยไม่ได้ช่าง ไม่ได้ครั้ง
เอาเอาไปปล่อยเลยซั่นบ่มื้อเช้าน่ะ
เอาไปปล่อยเลย
ปูแล้วไปปล่อยอยู่
บ่บ่ได้ปล่อย
เอาสาดไปปูให้ลูกอยู่
แม่ เอาชา
อ๋อ
ปูมันก็บ่อยู่เลย
แล้วมัวแต่เกี่ยวแล้วบ่ได้เบิ่งลูกมันละคานออกบ่
บ่แม่นเอาให้ให้ผู้เอื้อยนี่เอาเลยแม่แล้วไปเกี่ยวข้าว
นั่นเป็นเพลง
แต่เช้าให้บ่ให้บ่ได้ยินเสียงให้บ่
มันเพ่งเอา
ได้ได้ยินเสียงให้บ่ตอนที่นั่นไม้ทางอันน้ำทาง
ไม่ใช่ ให้
เออ
ร้อยกี่ขายกันยังร้อย
กินข้าวกับปลา
เออมีหน้าที่
ผัวสิหายดอกผัวมาเห็น
อืม
ผัวจะเห็นแล้วบ่หน้าตาลูกน่ะ
ยัง
อ่าเด้
เห็นแล้ว
ตัวไปเกี่ยวข้าว
เพิ่นให้บ่ไงเกิงเกี่ยวข้าวนะ
อยู่ไสเกี่ยวอยู่ไส
ไฟสิจับ
ไกลบ่
ไม่ได้ไกล
เออโอ้ยเขาก็สิขึ้นภาคเที่ยงแล้วเฮ้ยปานนี้ ก็ขึ้นไปนอนที่วดบอดอยู่แหละ
จักเราไปนี่หรือบ่นั่งโดยว่าเอาไปที่เลยไปเชื่อแล้วเลย
เอาไปเรื่อยๆบ่เอาไปแล้วบ่เห็นเนาะ
ว่าไปเลยๆได้นั่น
ว่าเราสิอยู่ว่าเราสิ
<coughs> นางร้อยฮู้บ่ว่านาอยู่ในไส
น้าพลอยน้อย
บนผัวจะไปเกี่ยวนะฮู้บ่
คอยฮู้
อ๋อ
บ่เป็นนานที่ว่าเขาลงไปหาบุญเพ็ง
บ่แม่น
มันเกี่ยวบาดมือได้ฮะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
พาไปเจาะเบิ่งได้อยู่บ่เจาะเบิ่งผัวเจ้า
ได้
เผื่อว่าอยากฮู้ว่าไปอยู่ในหันอีหลีบ่หรือว่า
ไปทาง
ทะเลิดเปิดเปิงไปทางใหม่อีกหั่นน่ะ
คอยเอิดทางนี้ก็เกี่ยวข้าวคือกัน ทางนั้นก็เกี่ยวข้าว
พี่หน้ามาพี่ก็เคยเวลาเว้ากัน
ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำได้บางคนก็เข้าใจว่า ไอ้เกิ่งนี่มีแต่ตัวเมียว่าไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
แค่มันไปทางอื่นดิ
เออ ไปทางอื่นต้นค่ำมืดจังมาแบบนี้นะบ่อยากให้เพิ่นเข้าใจผิดๆแนวนั้นต้องไปเบิ่งนำกันนั่นให้มันเห็นนำกัน ว่าแม่นอีหลีบ่หั่นนะ มีแต่ตัวลูกตัวเมียบางทีว่าไปเกี่ยวข้าว
เอากุ้ย
เอามา
เฮ้ยดื้อไก
เด็กมันนั่นจับอะไรดอก
เออกะสร้างอ่ะ หาแหละเนี้ยไว้หาแหละบ่เป็นหยังดอก
โอ้หมออยากอมเลย
แล้วกัน
จนนั้นก็ไม่เกี่ยวถึงมือจนนั้น
มัน
รอยยังนะกัน
พูดเพลงเป็นยังไง
มันนั่น ป้อนข้าวลูกแล้วนี่ตอนเที่ยงน่ะ
มันก่อนเขา
ป้อนแล้วบ่
ใช่
เออบ่โฟกัสเลยกล้องก็ดิ เป็นหยังวะ อิหยัง
เครื่องใหม่ใช้ไว้ซื้อเครื่องใหม่
หรืออิหยังอยู่ใน จอบ่ บ่บางคนก็ว่าอยากเบิ่งหน้าใกล้ๆคานมาบุญมี คานมาเร็ว อ่าคานมา
เกือบตาบอดย้อนเนาะ
คานมา ไอ้เกิ่งน้อยคานมา
ดูแลลูกก็บ่ได้น้องลอย
ปาโธ
มันอยากนอนเนี่ยเขาว่า
แม่นอยากเข้าอยากนอนแล้วมันสิบายเด็กน้อย
เที่ยงนะ
คือบอกว่าว่าลูกเขาอยากกินนม
ลูกอยากกินนม
อ่า
ลูกอยากกินขนมบ่
อืม
คันบ่ไปครับนางลอยก็ให้บุญเพ็งพาบ่าวลาวไปได้บ่ ไปหาพ่อเจ้าไปบ่
ไปนี่นะมันเพ่ ไงอะพง
ไปบ่
เนี่ยมาไงกันเลย
เดี๋ยวสิซื้อขนมให้กินนี่ ขนมข่อยอยู่ในรถให้เต็มรถอยู่
ว่านะขนมไม่ในรถนี่
ไปชับอย่างนั้นจะน่าชับ
เดี๋ยวมันถึก
อย่าไปเฮ็ดแบบ
ถึงดิน
ตีนฮะ
นั้นนะครู เตียนก็
เลย
ไปพิสูจน์เบิ่งพ่อเจ้าอยู่หันอีหลีบ่
จักบ่เจ้าจักอยู่บ่ทางไปนะ จัก
จักอ่า
พาไปคำจักกะ
กันกันมีขนมให้กินจักโล
เออบอกแม่
<laughs>
มันก็จะโลจน
เป็นบ่เมื่อวาน
บ่อันเขาจะนั่งลอยไปนี่ญาติมันสลบสลายเป็นลมนำทางไปชักนำทางบ่แห้งเลยเนาะ
บ่เลยกินยาเลยมื้อเช้านี่
เอากินยาเลย
กินยาแล้วมันสิ
คือว่า บ่
อ๋อ
ซัก
ซักลอกสองเทื่อซักได้ละว่าเดือนนี่
บ่ซักแล้ว
แม่น
กินยาเลยเลยเลย
กินเลย
บ่เกี่ยวกับยาหรอกกำจักเรื่อยปานนั้น
ยาไอ้
อะโก
เกี่ยว
ยังเกี่ยวบาดมือเด้
เอาเอาออกเอาออกผู้ไปไหว้อยู่หลังซุ่มผู้ มันเพ่งผู้ไปไหว้อยู่ซุ่มผู้ไป
มือไหวเลยก็สิเกี่ยวข้าวเลย
ไว้ได้เกี่ยวข้าวเด้อ
น้ำลายแม่บ่หรือน้ำลายลูกอะนะ ในไม้บ่าวลาวน่ะ
ลายบนมี
ลายลูก
อ่า
น้ำลายแม่แหละเว้าว่าของลูก
เกี่ยวได้ผลที่โตคง
หยุดยอดเลย
บอน
เมื่อวานนี้ขึ้นค่ำบ่เลย
น่ะ
บ่ได้ทำแล้วเขา
น้ำตาเหลืองเขาเหลืองเขาแล้วน้องลอย
ทำแล้ว
ตาตาโคนเลย
อืมเหลืองเขาเหลืองเขาเลย
เป็นหยังคือเรื่องบาจอย
จักแล้ว ให้เก่งบ่ได้ป้อนข้าวป้อนน้ำบ่จัก
แม่
ผัวบ่ได้ไปคอยไปก้าน บ่ได้คอยไปก้านบ่เดี๋ยวนี้ คือว่าอาหารบ่เพียงพอ
เอาเมื่อคืนบ่ได้ไปเยี่ยงบ่ผัวน่ะ
บ่
แน่ปานนี้ถามว่าบ่าวลาวเอาตัวใหญ่หรือตัวน้อยเพราะว่า
เออ
อ่า
ถามคือแท้ๆ
น่า
เนาะ
ตัวน้อยก็เอาบ่
ผัวเจ้านี่หัวบ่ดีหัวหมออีหลี
บ่ทันเนาะได้สำใดสำหนึ่ง
ตัวน้อยก็เอาบ่เพราะว่าอีกยังมาถาม
นี่
เพิ่นถามยังเอาตัวน้อยตัว
เจ้าอีก
มันพอไปแล้วมัน
ใหญ่
กระปู
เพ่งเลยอยากไปนำ
อ๋อ
ลูกอยากไปนำเนี่ยนะ ถ้ามืออื่นก่อน
มันคือหนาวแต่เนาะมันคือปวด
มือ
ไป
มันเพ่งแหล้วอยากไปนำพ่อหั่นแหละ
กลางคืนนั่นแหละมันคือปวดแบบไฟนั่น
อยากไป
เจ้าบ่ย้านบ่
นักเห็นพออยากไปคือกัน
จะลอยไปเหยียบงูเหยียบหยังฮะกลางค่ำกลางคืน
ให้ อยากไปนำกัน
โอ้บ่ตัวมันว่าโอ้ยผีปุยผีปิวมันก็ย้านแหละบัดตัว
แม่น
ตัวลูกบัดแม่ก็ย้านคือกันบาดนี้
อ่า
เราบ่ให้ฮอดพ่อไป
อืม
<laughs> ย้านบ่เทือน
ใช่ ไปเลย
เสี่ยวเพิ่น
ไป
อ่าคิดว่าเสี่ยวเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเอิ้นเออเออมาแม่นะลิเฒ่าอันนี้นะใส่ทหาร มื้อนั้นก็เอิ้น
เสียเสียไอ้เกิงบ่
อ่า
อ่า
เสี่ยวทหาร
มื้อนั้นก็เอิ้น
เป็นทหารกองร้อน
ทหารกองร้อน
พอไร
บ่น่าละบ่
แม่
ใครจะบอกว่าเรานะแม่จะเห็นพี่ช้างคืนนี่นะ
ผู้คอยเห็น เห็นเห็นเสื้อคืน
ว้าวเว้าไป
เสื้อขาว
เชื่อ
เสือขาวๆเสือมีบ่ตัวขาวบ่ล่ะ
ๆเสื้อขาว
อยู่ในไส
อยู่อยู่ห้วยพุ่นมันหอกมันคืน
อ้าว ผัวเจ้าบัดไปตอนใดจักไปเห็นเสือขาวๆอยู่ห้วย
เราเว้าง่ายๆว่า
เห็น อยู่เฮือนได้เห็น
คือว่าบ่ได้
อยู่กันก็เห็น
อยู่ในเรือนน่ะเห็น
อ่ะคือว่าบ่ได้ไปเยือง
แม่
<laughs> จงใช้ตอดคอไปแล้วไอ้เกิง
หรือว่าฝันบ่
บ่ได้ผ่านมามันเฮ็ดอืดอืดอืดอยู่หั่นนี่นี่อยู่โศกนี่
อ่า
บอกโลกมันเพลงนี้นะมันเพลง
อืดก็สิเห็นนกหั้นแหละเฮ้ย
โน
ออก
นก
ช่างบอกเอ้า
นกขุ่มได้นกขุ่มตอนคืนมัน
พังแล้วบ่ช่าง
มันอืดหาหมู่มัน
เมื่อคืนนี่ เออคอยพังอยู่ มันเฮ็ดมันหองอยู่หั่น
บ่แม่น
ช่างเว้า
ฮ้ยบ่นกคุ้มก็ย้านนกเขาหั้นแหละ
ไปหากิน
อืมจอง
สองอย่างหั้นแหละ
พี่พันไปเลาะกินอยู่นะ
นกเขาผีดิบมาแล้วนางลอยเอ้ยแถวนี้น่ะ
ไปเลาะไปเลาะหากินคือคนนั่นแหละก็เลาะไปเลาะเบิ่ง ไปเลาะหา
เจ้าก็เห็นบ่
คอยบ่ได้เห็นเลยคอยคอยตาคอย
เจ้าว่าตัวให้เมียย่านบ่เจ้า อยู่นำกันได้ตัวกันบ่จัก
คันเรา แบบนั้นเราสิกล้าไปเยื้องบ่ซะกลางคืน
บ่ฮู้ตอนนั้น
แน่ เจ้าว่าขออ้างบ่จัก
มันเห็น คอยเห็นคอยเห็นหันพี่ตะโลมันเว้า
บ่อยากไปบ่
นั่น
พี่ตะโลมันเว้า
พี่ตะโลก็มีอยู่ห่วย
ขออ้าง ขออ้างบ่อยากไปหากินกลางคืนบ่จักคะแนวน่ะ
ย่านแม่นอยู่
โอ้โหตอนนั้น
ว่าไปสิมาตัวเมียกับลูกข้อยก็ย้านคือกันเด้ปะเจือก็บ่ไปเด้ว่ะเออ
เออ
ก็ย้านผีย้านเสือเด้เพราะว่าไปอีก
อืม
นางร้อยก็เชื่อแล้วบาดนี้
เอาไปซื้อแล้วคอยยันคือกัน
<laughs> อ่า อ่า
นั่นเด้
ย้านคือกันอีก
บ่ย่านเว้ามาแล้วก็บ่ให้พวกอันนี้เด้ๆๆๆ
<laughs>
ยานแล้วกู
เว้ามาแล้วก็บ่ให้พวกไปปะ
เออ
แม่นบ่น้องลอย
บ่ไปก็อย่า
ผู้ไปเอาหมกบานผู้บุญบุญเพลง
อีอี
แน่ใส่
เอาหมกบานมาให้ไป
ใส่คอข้างหลังคือก็ได้
หมกบานมาให้ไป
คุณนายอะผม โอ้ย
<coughs>
นี่นี่นี่
ตาก็ยึดตัง
เบิ่งว่าคืออยากอมแต่สิหาแนวให้มันอมเบิ่ง
นี่นี่นี่
ใส่วะ
นี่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 
เนี่ยเราเนี่ยเนี่ยกู
เอานี่เอาอมนี่ เออ
อ่ะอย่ามาเล่นนะ อืม
มันบริ
มันว่าจับบ่ได้บัด มันกลม
ก็เอาไปเลยเลย
แล้วเชือตัวขาวตัวยังอีกติ
อันนี้ เอาคอยดิ
โอ้ยเห็นแต่เสือลาย
คอยย่านคือกันนะคอยย่านนะ
บ่อันที่ ที่ว่ามันห้องห้องอืดๆนี่
โน
นก
อ่ามีอยู่สองอย่างเด้อนกคุ้มกับนกเข้า
นกเขาไม่ได้กูกูกูมัน
นกเข้า แม่นยันเพิ่นนกเข้า
เอ้
กู้
ย
กู้น่ะบ่จัก
ข่อยสงสัยแต่นกคุ้มข่อย นกคุ้มคำมันนอนขี้นี่ตอนคืนนี่มันอย่างอื่นเลยคำนอนตัวเดียว
นกอีหยังที่มันหมักหอกยามอันเกี่ยวเขานะ
เดือนแจ้งเนาะยันแม่นมันฮ้องอยู่เดือนแจ้ง
มันหอกเสียงดังๆ
พวกเขาว่าเอ้า คอยได้ยานคือกันได้
อืม
เมื่อคืนนี้แล้วคอยกันปบ <laughs> นอน เอาเลยคอยได้ยานคือกันได้ลูกเจ้าพยานบ่เอาเลยจะนอนอยู่นั้นบ่
ไฟก็บ่มีอีกเนาะ อยู่มันมืดอีกบ่
ไม่มืดแล้ว
ไฟก็บ่มี
เอาหัวไพ่อันนี้ส่งมา
เออเฮาว่าไฟเฮือนสร้างส่องไป
อืม ขนาดมีโซลาร์เซลล์ยังเยื่องให้ป่าผู้
แม่นบ่นางลอย
น่า น่าน่าน่า
ลองเอา วันนี้เรียกเขาเรียกนามเร็วผู้คอได้ไป
ไปไส
ไปเฮ็ดงานได้แล้ว
แม่นซะบ่
คอยเราอยู่พอดี
เออเพิ่นสิไป
เพิ่นว่าเอาเมื่อวานนี่นะ
ฮะ
ว่าเมื่อวานนี่
ว่า
สิไปเก็บกาแฟ
วันเพ็งเดี๋ยวไปคือกัน
อ่า
แล้วเขาสิไปเก็บกาแฟได้ผมบ่อยู่ได้
เพิ่นก็ไป แม่นอยู่บ่
ฮ้ายเขาสิบ่แล้วก่อนบ่เฮ้ยเก็บกาแฟ มันเก็บจักเดือนเนาะกาแฟนี่
อะเด้
เรียกเขาเรียกนามขึ้น มันว่าลูกสร้างว่าเฮ้ยเจ้าว่ายานว่าแม่เพิ่งเจ้าอยู่ผู้เดียว ยานผีด้วยกัน
อ่า
อุ้ยยานคือกันเลย
บ่คันว่าสิไปอีหลีก็เจ้าก็เอาน้องเจ้ามาอยู่นำ
คอยว่ายาน
ให้ผัวไปหาเงินน่ะ อันนี้คือเฮา คือเฮาก็สิบ่อันนั้นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะก็เห็นดีนำอยู่
อืม
ให้นางลอยนี่เอาน้องหรือว่า
คะแนนเราไปดอกเนาะ
แม่นเอาน้องหรือว่าเอา
คะแนน
ไป
เอื้อยมาอยู่
เราไป
ลี
นำก็ได้
ย่านนะเว้าซื่อ
อา
มันว่าเขาชื่อ
เอาน้องหรือว่า
เอาเอื้อยก็ได้
เอาเอื้อยมาอยู่นำก็ได้เฮ้ยเอื้อยมาอยู่มันสิบ่หมุนอุ้ยปุ้ยบ่
บ่บ่บ่เอามากก็จะเอื้อยนะ
ลูกเราหลายเนาะ
เออเอาน้องดีกว่า
บ่เห็นดีนำดอก จังน้อยแล้วสิบ่อันบ่แม่นหยังดอกเขาสิบ่มีก็กิน มันหลายคนเลย
<coughs>
เอาอันน้องให้
เอาน้องให้แล้ว
เอาน้องเจ้ามาคำไอ้เกิ่งสิไปดีห่างย่านแต่เราเว้าซื่อ
น้องผู้ชายค่ะ หมอไปลี
เอาน้องพูด
เว้าบ่อยู่ความเก่าหั้นเนาะ
ไปลี
เว้าได้เลย
เออว่าสิเผาถ่านบัดนี้สิไปเก็บกาแฟนี่
เว้าว่าอ่าได้จักแล้วนี่ช้ำได้ไหมได้มือแล้วว่ะ
อืม
เขาทานก็ได้เรื่อยไม่เซ็นก็ได้
อืม
บ่ได้ย่านหยังว่ะได้จักแหละ
เออ
นั่นแหละเราปวดแสว่าเขาว่าเก็บได้มื้อละล้านนะล้านปลายน่ะเด้
อื ม
อย่าไปนะ
ให้เพิ่นลองไปลองเบิ่งเนาะ
แม่น
แต่ก็เฮือนหลังนี้ว่าเขามาบอกเขามาเว้าสิพาไป
อ่าให้เพิ่นลองไปลองเบิ่ง แม่นๆช่วงนี้เขาเก็บกาแฟกันพี่น้องเอ้ยคันว่าเรา บ่มีครอบครัวเราก็สิไปหั้นแหละเก็บกาแฟนี่
ไป
ข้อยนี่ อยากไปลองเบิ่ง โลละสามพัน
ให้เมียอยู่เฮือนเจ้าก็ได้
อ่าสิบ่ได้บ่มื้อละสามแสน
เอาที่หัวซะ
มื้อละสามแสนกีบเนาะพี่น้องเอ้ย ร้อยโลได้จั่งได้สามแสนน่ะ คิดว่าสิได้บ่บ่าวจ้อยมื้อละร้อยโล
บ่ได้ บ่ได้ดอกข้อยบ่เคย
บ่ได้
หมากขันหมากเลยเนาะอย่าเชิญ
ร้อยโลจังจะได้สามแสนโลไปสามพันติ
แม่นต้องฮอดร้อยโล
มันสิได้โลโลอุ้ย
ก็ดีแล้วผัวคิดว่าอยากไปหาเงินหาคำ ไปแล้วให้มันได้เงินได้เฮ้ย
ว่าแล้ว เพราะว่าเมียสิอยู่กับไผเมียก็อยู่เฮือนถึงแล้วว่าซั่น
บ่ยากว่าสิคันเจ้าไปก็ให้แต่เจ้าไปว่าสิ
ไปเร็ว
ข้อยสิเอาพี่น้องข้อยมาอยู่นำว่าสิ
ไปเร็วเข้าเร็วน้ำพูน
อ่า
แต่เอาไหนๆเขาบ่ได้เฮ็ดเจ้าบ่ได้เฮ็ดเนาะไปเร็ว
เขาบอกอย่าไปซื่อๆเลยไปเฮ็ดกับพี่อีลี่เลย
อ่า
อย่าตัวเขาอย่าตัวมาได้
<laughs> เด้ลูกอยากกินนมไง อ่ะ
เขาพูดลูกอยากกินนมแล้ว
เอออยากกินนม
อยากกินนมอีกแล้ว โอ้ย
<coughs>
แม่นบ่น้องบุญเพ็ง
อันนี้ก็สิไปได้พออีกบ่ นานนี่
บ่อยู่บ่นะแม่น่ะ
อาจจะบ่คิดฮอดแม่จะบ่
โอ้ย
บ่อาจารย์
เป็นจังได๋บ่กินฮอดแม่น่ะ
บ่คิดฮอดแม่ครับแม่ไปทางใดไปนำ
อยากได้เงิน
อยากได้เงิน เออหูจักอยากได้เงิน
แม่น ต้องให้พ่อไปเด้อบุญเพ่งเด้อเจ้าจะไปห้ามพ่อเจ้าเด้อ เห็นบ่
สิไปนำเธอเข้าใจเลย
อ่ะเจ้าก็อยากไปนำพ่ออีก
เอ้าอยากสิไปนำคนก็อยากได้เงิน
สิไป โอ้สิไปเก็บกาแฟนำพ่อบ่ อายเอ้ย
เจ้าว่างบ่ฮู้เรื่อง
ตายเลยบาดนี่
ข่อยก็อยากได้เงิน
มันสิได้ มันสิได้เงินหรือสิเสียเงินเด้คันแนวนี้
สิ ยันไปฮอดแล้วมาก็มันติกิน
แม่น
บ่อากาศมันหนาวแต่เด็กน้อย
ฮอดแม่
อากาศมันอากาศมันเย็นมันหนาวเด้แบบ
ไปมันบ่รับอากาศบ่ได้ หนาวอะไรใดนางบุญเพ็ง
ย่านนั้น
หนาว
เพิ่นแพ้อากาศหั้นนะ
อืม
สินอนเป็นหวัดเป็นไออยู่บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีกแหละ
หนาวมันเย็นเลยได้
เฮ้ย
อากาศเลย
<coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
ใส่เสื้อหัน
ใส่เสื้อห่าน ใส่เสื้อก็บ่อยู่มันหนาว
นะ
หนาว
จำสิใช้เด้
น้ำหมอกก็ตกอีก บ่เห็นหุ่ง
อ่าจังได๋เกี่ยวก็คอแม่ไปเลย
ไปเกี่ยวเขา
เดี๋ยวพอ เดี๋ยวพาไปได้สิเอาขนมให้กินอยู่นี่
อย่าไปลูกอย่าไปได้ อยู่นี่นะเอาน้องเลย
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ได้
อย่าโอเคนะ
ไอ้เรื่องไอ้ มันดอกบันไดนางลอยนี่ สร้างมันมาถามบ่าวลาวว่าเอาแนวใดบ่าวลาวว่าสิพร้อมแล้วบ่ให้เฮ็ดแล้วบ่จังซั่นจังซี้ จักสิว่าแนวใดเฮาก็ได้ ถามว่าพร้อมบ่มันก็บ่พร้อมเลยพี่น้องเอ้ยกระสุนบ่มีกระสุนเบิด
เพราะอืมมันบ่มี
ไปชมมาแล้ว
กระสุนเบิดพี่น้อง
รอรอก่อนเขาบอกว่า
ร้อยบ่มีเงินติดโตเลยบ่
บ่มีเลย
เงินที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาไว้ให้นี่เบิดแล้วบ่ใช้เบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
บ่เหลือจักกีบเลยเนาะ
มาเลือซื้อกินเลยเลย
อ่า
ซื้อกินบ่แล้วจะซื้อหยัง
ซื้อบักพริกบักแตง
น่า ซื้อบักพริกบ่คือว่าบักพริกบ่มี
อีแต่ เกลือ พริกนัว
ซื้อหยังนะแตงนัวกับหยังก็
พริกนัวพริกเกลือ
เสื้อ
เกลือเกลือ
เบิดแล้วสิบ่เกลือนะ
เกลือ
แม่น
ค่อยซื้อ
ระวังได้เกี่ยวซับหัวถือหัวน้องได้เมื่อแต่เล่นอยู่ฮะ
จะซื้อมานะเบิดเลยติ
อืม
เอ
อืมอืมอืม บ่ดื้อ ไผเฮ็ดแบบนั้น
<coughs>
โอเคโอเค
เอาไปไหว้ไป ไปไหว้แล้วไปเอาขนมไปอยู่โหลดผู้ไป
สบายดีก่อน
เท่านี้ไหม
ไปเอาขนมกับป้าลุงไป
พี่มา จับดีๆพี่มาเนี่ยบ่นะเข้าไปขอบ่ไปได้จ้ะ
เอาเกี่ยวไปไว้อยู่หลังสุ่มละก่อนป้าป้าไว้อยู่หลังสุ่ม
มาสบายดีก่อน สบายดีปาลุงไปจับกวงจับเกี่ยวถูก
ขอโทษกัน
เด้
คุณเพ่งเอาเกี่ยวไปไว้อยู่หลังสุ่มก่อนแล้วไปเอาขนมน้ำป้าลุงเร็วๆอยู่โหลดไปไว้อยู่หลังสุ่มฮะ
บ่จักหลังสุ่มเนี่ยผมบ่จักดอกบ่สน
ด่านง่าย
ไว้อยู่ฮะบ่
ง่าย
มันบ่จักสุ่ม
บ่จักลังสุ
มันบ่จัก
เออ
ใส่ไก่นะ
มาบัดนี้
สบายดีก่อนอีกรอบหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวไปรู้มั้ง
จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่ง อี พี ต่อไปว่าบ่าวลาว มีหยังมา
ไปเราดูเอง
เซอร์ไพรส์นางลอย
มีหยัง บอกได้ไหม
ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันอ่าสบายดีนางลอย โดยโดยสบายดีต้องหันมาบ่ดอกโอเคโอเค